สกอร์4-2นะครับ ติดเกียวครับ เฮ้ยลอยโล เฮ้ยต่อ2นะครับ สารคามเสิร์ฟไปนะครับ คุณโจรยกมาว่ายังไงโอ้นี่ เบาวิว เฮ้ยนะครับตาม รับให้ครับตรงนี้ครับ ยกมาเบาวิวเฮ้ย เฮ้ยติดเกียว ติดเกียว เฮ้ยติดเกียว โอ้ ต่อ4นะครับ คุณโจรโยงมาครับเบาอยู่เบอร์นึงครับยกมาว่ายังไง ตีหัวสกอร์7-4นะครับ โอ้โหลูกนี้ครับเสิร์ฟห่างนะครับ เฮ้ยที่เกี่ยว ยอด ยอดโอ้โหนี่เขาเรียบร้อยดี9-4นะครับ เกมเปิดหนึ่งครับถามยกมาโอเล่ว่ายังไงโอเล่ทำเกียวครับติดเกียวครับตรงนี้ครับ ว่ายังไงตีหัวครับเฮ้ยลูกนี้หัวรีโมทยกมาโอเล่เอ้ยโอเล่ไม่ได้ช่วยนะครับ ยกมาเฮ้ยทิ่มไปครับแม่ทิ่มหลอกครับ โอ้โหเรียบร้อยดีสกอร์4-9นะครับ เฮ้ยติดเกียว เฮ้ยติดเกียว โอเล่เปิดหนึ่งครับถามยกมาโอเล่ว่ายังไงโอเล่ทำเกียวติดเกียวครับยกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอดนี่เกมโอ้โหคุณโจรฝ่ายเกิดครับตัดมาครับเบาหวีเปิดหนึ่งครับยกมาให้ยังอยู่ ออกครับ 5-6 นะครับ ไม่ 10-6 นะครับ เกมเปิดหนึ่งครับ ข้ามโยกมาโอเล่ข้ามเขียวโอ้โหจิตนี้นะหนัก 98 กิโลนะครับ ยกโยนไปนะครับ ลูกดี ยกไปครับหนึ่งว่ายังไงตรงนี้เบาวิวไอ้ยอดยอดเรียบร้อยดีเก่งครับลูกนี้ครับ เป็นฝั่งสารคามชนะไปนะครับ คุณจวนไปสกอร์อยู่ที่ 13-7 นะครับ